ดอกผักบุ้งเฉยเลย เห็นตัวเดียวเพื่อนๆ เที่ยงกว่าจะบ่ายโมงครับ หาผึ้งกันแล้วครับผม ครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม วันที่หนึ่งธันวาครับผม เห็นผึ้งลงดอกมันจะลาบตัวเดียวเอง เดี๋ยวรอดูครับผมเพื่อน เห็นลงตัวหนึ่ง นี่ครับเพื่อน ไมยราบตอนเช้า ลมแรงครับผมวันนี้อากาศครึ้มยังไงไม่รู้ รอลุ้นครับผมจะเจอไหม ยังอีกนานอยู่ครับผมเพราะเกสรเพิ่งจะ นิดเดียวเอง ยังไม่ใกล้เต็มครับผม นี่ครับเพื่อน ทางมุดเข้ามาครับผม เจอแล้วครับหลังอย่างใหญ่เลยเพื่อนนู่น อย่างงามเลยเพื่อน เดี๋ยวหาทางไปครับผม โอ้เหนื่อยทางป่ามา หาทางไปครับผม ผมขออนุญาตเตรียมตัวก่อนครับผม อยู่ข้างในนี่เลย เดี๋ยวทางทางเข้ามาแล้วครับแต่ยังทางไม่ถึง ใส่หมวกก่อนครับผม ไปครับผมคงครบเสร็จแล้ว นี่เลยครับ ทางทางต่อ ข้างในครับผมน่าจะเห็นอยู่เพื่อน ทางทางต่อครับผม เพิ่งดูแล้วไม่น่าจะยังไม่เต็มดีหรอกครับ นี่เพื่อน แต่ดูหัวน้ำอุ้มอ่ะเพื่อน น้ำอุ้มดี นี่เพื่อน หัวน้ำอุ้มดีอยู่ครับ แหลมเลยครับผม สามผึ้งตัวเดียวถึงรังครับ จุดครบเข้าเลยครับผมต้องถางไปนี่อีก นี่ครับ ต้องถางไปอีก จุดครบเลยครับผม จุดครบเลยครับ เห็นอยู่เพื่อน โอ้แก่เพื่อน นึกว่าเพิ่งไม่เต็มดี ไหนได้แก่ โอ้แต่น้ำใหญ่เพื่อน อ๋อแต่น้ำครับผม โอ้อยู่จนแก่เลย เพื่อนตัดเอาเฉพาะหัวน้ำครับผม เมื่อกี้กดกล้องไม่ติดครับผม ไปครับผมออกครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับออกครับผม ครับเพื่อนๆอีกรังของวันที่หนึ่งธันวาครับผม รังทรงงามอยู่ครับเพื่อนๆไปครับผมทำพบกัน หนึ่งธันวาครับผมเริ่มต้นวันที่หนึ่งรังที่สอง รังนี้รังที่สองครับผม ไปทำพบครับ ไปเพื่อนพบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวลุยเลย หาเครือก่อนเพื่อน เริ่มคูแล้วครับ จุดครบก่อนค่อยถางเครือ เรียบร้อยเพื่อน เครือดอกเศรษฐีเยอะ ไปเพื่อนขึ้นเลย อืม โอ้ โอ้ ทุ่งใหม่หรือเปล่าเนาะนี่ โอ้เครือ โอ้พอได้เพื่อน พอได้น้ำด้วย น้ำดอกเศรษฐีครับส่วนนี้ โอ้ โอ้ทำไมเครือเยอะแท้ พอได้เพื่อน ครับผม หลังแรกแก่หลังที่สองอ่อน ไม่เป็นไร หานิดได้หน่อยก็ยังดีกว่าไม่ได้ครับผม โอ้โหเกสร เกสรก็มีนะครับเพื่อนๆท่านไหนอยากได้ สั่งก็ได้ครับผม เพื่อนเกสรทั้งนั้นเลย เกสรหวาน น้ำครับผม ผมมีเกสรหน่อยครับเพื่อน เกสรน่าจะดอกอันนี้ครับผม ดอกตุ้มหู ไม่บอกผมก็ ไปครับเพื่อนลงครับผม นี่ปล่อยไว้ เพื่อน ดับครบดับไฟเรียบร้อยครับผม ครับมีดฟันออกแล้วก็ดินกบเลยครับไม่มียอด ผมดูใต้ต้นก่อนเพื่อนสักพัก เพราะช่วงนี้ลมครับผมใบไม้แห้งเยอะ ไม่มีครับเพื่อนๆดูแล้วไม่มีครับ โอเคครับผม ร้อนเพื่อนๆตรงนี้ไม่มีต้นไม้ให้หลบร่มเลยครับ ตีผึ้งรังที่สองเสร็จ นี่ก็ประมาณสักเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วครับผมเดี๋ยววิ่งหาดอกหญ้าไปเรื่อยๆประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วแหละ เหลืออยู่หนึ่ง สิบโมงสี่สิบห้าเหลืออยู่สิบห้านาทีสิบเอ็ดโมง ไปครับผมเพื่อน ไปต่อครับ ดูครับผมผึ้งรังนี้หนาเกสร เห็นหัวน้ำอุ้มๆเกสรทั้งนั้นครับผมเต็มเปี้ยเลย อย่างนี้น่าจะดอกตุ้มหูครับผม ดอกตุ้มหูแล้วก็ ไอ้ดอกหญ้าสีขาวครับ นี่ครับน้ำ พอได้อยู่ครับผม เต็มเปี้ยอยู่ แต่สมรังครับผมน้ำ รังรังแรกครับผม กดกล้องไม่ติดครับ ตอนตัด แต่สวยอยู่ครับสักแบนกว่าๆน้ำเต็มดีอยู่เพื่อนหน่อยนึง มันดูดไปหน่อยตรงหัวครับผม หนักอยู่ โอเคครับเพื่อนไปต่อครับผมรังที่สองละ ฟุกอีก เจออีกรังรังเล็กครับผม ใหญ่กว่านี้นิดนึง ตามจากดอกหญ้าสีขาวครับผม เจอแล้วครับ รังที่สามครับผม รังไม่โต ใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่ดูหัวน้ำอุ้มอยู่เพื่อน เลยขอเช็คหน่อย ไปครับผมจุดครบใส่เลย เห็นหัวน้ำมันอุ้มดีอยู่ โอ้น้ำเบลเลอร์เลยเพื่อนน้ำเล็ก ไปครับผม ลงครับผม ครับเพื่อนๆ กลับครับผม ขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ วันนี้สามรังสามสไตล์เลยครับผม โอเคครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ